สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับ เป็นEP สุพรรณบุรีนะครับ ก็วันนี้ เป็นคลิปถัดมาของสุพรรณบุรีแล้วกันคลิป2นะครับ ก็ มีพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับ ตั้งโอ้โหเป็นเดือนแล้วผมก็ไม่มีเวลามาไลฟ์ให้สักทีก็คือ อยากได้พระพิธีปี15ของวัดบางคลานเนี่ย แต่ราคาไม่แพงไม่เกิน1,000 บาทจะเป็นรุ่นไหนดีนะฮะ เนี่ยฮะวันนี้ผมก็เลยมาหยิบยกหลวงพ่อเงินวัดท่าบัวทองนะฮะ มาให้พี่ๆได้ศึกษากันนะครับ วัดท่าบัวทองเนี่ยเป็นวัดของ อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่ออกวัดท่าบัวทอง นะฮะ ก็คือทางท่านเจ้าวาดหลวงพ่อประสิทธิ์เนี่ยฮะ อดีตเจ้าวาดได้จัดสร้างขึ้นมาด้วยเนื้อทองโลหะนะครับ นะฮะแล้วก็จ้างช่าง มาหล่อ นะฮะ เป็นนะฮะ นะฮะ นะฮะ รูปทรงก็จะมีลักษณะนี้มีด้วยกัน2พิมพ์ก็คือพิมพ์ฐานสูง กับฐานเตี้ยนะครับเนี่ยฐานสูงกับฐานเตี้ย นะฮะแล้วก็มีแม่พิมพ์เยอะนะครับก็ นะฮะมีหลายหน้าด้วยกันนะฮะแท้ๆแต่ผิวนี้นะครับถ้าผิวเหลืองเลยเนี่ยเก๊เลยนะครับมีเก๊นะพระ ย่อย นะครับจัดเป็นพระย่อยที่พุทธคุณดีและมีเก๊เยอะมากนะฮะ โค้ดมีด้วยกัน 3-4 ตัวนะฮะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านตั้งใจสร้างให้ลูกศิษย์ลูกหาจนครบนะฮะ สร้างจำนวน เยอะหน่อยนะครับ นะฮะอันนี้โค้ดตัวเดียวกันนะครับแล้วก็มีโค้ดทับ1415ก็มีนะฮะมี 2-3 ตัวนะครับโค้ดอ่ะ แต่อุดต้องมีลักษณะนี้นะครับรอยอุดนะฮะก็ในสมัยที่ปลุกเสกนะฮะจะบอกเลยว่าโห ท่านเสกหลายรอบมากๆนะฮะ ทั้งฐานสูงฐานเตี้ยหน้าเล็กหน้าใหญ่เนี่ยปลุกเสกชนิดที่ว่า เล่าลือกันเลยสมัยก่อนเสกหลวงพ่อประสิทธิ์เนี่ยเสกจนไฟลุก ท่วมบาตรเลยนะฮะท่านจะเอาหลวงพ่อเงินเนี่ยใส่ในบาตรแล้วก็ปลุกเสกนะฮะบริกรรมคาถาเสกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ จนเข้าพิธี15นะฮะ เนี่ยเสกจนไฟลุกบาตรเลยหลวงพ่อประสิทธิ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วแล้วก็ตามประวัติเนี่ยนะฮะใน วันเผาท่านเนี่ยทำให้ท่าน เผาไม่ไหม้นะครับเผายังไงก็เผาไม่ไหม้จนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ได้พร้อมใจกันนำท่าน มาบรรจุไว้ที่โลงแก้วเหมือนเดิมนะฮะ ก็ เป็นพระดีที่อยากแนะนำอยากให้ใช้นะครับนะฮะ หลักการพิจารณาก็คือนะฮะพระปี15เนาะพระต้อง วรรณะต้องเหลืองอมเขียวเท่านั้นนะครับเหลืองอมเขียวนะฮะเหลืองอมเขียว นะฮะพระเหลืองอมเขียวแล้วก็นะฮะ โค้ดจะมีด้วยกันหลายตัวนะครับ14/15ก็คือปีพศนะครับ เนี่ยปีพศเดี๋ยว เนี่ยปีพศ เนี่ยอันนี้14/15อันนี้โค้ดตัวที่1นะครับมีโค้ด3 ถึง 4ตัวเลย นะฮะ เนี่ยอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งทั้ง2พิมพ์นะครับเนี่ย อันนี้นะฮะ พิมพ์ฐานสูงนะครับ นะฮะอันนี้พิมพ์อันนี้ก็พิมพ์ฐานสูงฐานสูงก็จะเนี่ยฮะฐานล่างนะครับเนี่ยจะเตี้ยกับสูงมี2พิมพ์นะครับจะพิมพ์ลักษณะเดียวกันนะครับเตี้ยกับสูงนะฮะ โค้ดเนี่ยจะตอกละเกะละกะนะไม่เกี่ยวกันนะครับ นะไม่เนี่ยฮะอันนี้เป็น นะฮะ อันนี้ก็14/15มีวงกลมแต่องค์นี้เห็นไหมครับ จะสังเกตว่า14/15เหมือนกันแต่ไม่มีวงกลมนะฮะเนี่ย นะฮะนะฮะเนี่ยอันนี้สองลักษณะไปแล้วนะครับแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนี่หนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่มีวงกลม เดี๋ยว นี่ครับนี่ฮะโค้ดอีกตัวหนึ่ง เนี่ยฮะ15อย่างเดียวนะฮะอันนี้โค้ดต้องตอกนะครับของเก๊ตอก โค้ดในตัวนะครับ นะฮะของเก๊เนี่ยโค้ดในตัวโค้ดในตัวในที่นี้ก็คือเป็นพระ ที่หล่อโค้ดในตัวนะครับก็คือเอาพิมพ์ไปถอดโค้ดมันก็จะติดเบอร์นะฮะไม่เห็นเป็นเลข1เลข5เนี่ยฮะเนี่ยอุดกิ่งบางองค์ก็จะอุดก้นเงินก็มีนะครับ ก้นทองแดงก็มีก้นทองเหลืองก็มีอันนี้ ก้นเงินก็จะพิเศษหน่อยนะฮะนะฮะ นะฮะ นี่ อุดกิ่งทุกองค์นะครับเป็นพระจัดว่าเป็นพระแท้ที่ผม อยากแนะนำแล้วกันนะครับเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อประสิทธิ์เนี่ยโอ้โหเก็บไว้นักหนานะครับเป็นพระแท้ นะครับเป็นพระแท้ที่อาจจะถูกลืมนะครับแต่เป็นพระดีดีแน่นอนนะฮะผมอยากให้ใช้กันเป็นพระที่ มีประสบการณ์เยอะมากๆนะครับไม่ว่าเด่นทุกอย่างฮะหลวงพ่อ เงินเนี่ย ทั้งด้านการเงินแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเนี่ยต้องยกให้หลวงพ่อเงินเลย นะฮะอันนี้ ผมก็ไม่ได้ มีเก๊มาให้ศึกษาเลย เก๊เอาเป็นว่าผิวจะเหลืองๆแล้วกันนะครับผิวจะเหลืองอิดเลย คือเหลืองนะฮะเหลืองเป็นทองเหลืองเลยอะแต่ว่าแท้เนี่ยผิวจะ เหลืองอมเขียวนะครับเหลืองอมเขียวนะฮะ วันนะผิวออกเหลืองอมเขียวองค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะครับเนี่ยพอฐานเหลี่ยมด้วยนะฮะนี่ถือว่าสวยแชมป์เลยนะฮะ เนี่ย ถ้าถามว่าอยากได้ปี15ในพิธีปลุกเสกใหญ่ๆ นะฮะแล้วก็พิธีดีปลุกเสกชัดเจน มีบันทึกในประวัติชัดเจนก็ต้องนี่เลยครับ วัดท่าบัวทองราคา เบาๆนะครับ ก็เก็บไว้เลยครับอีกหน่อยก็ไม่มีให้เห็นแล้วราคาเนี่ยก็ EP ที่แล้วเนี่ยผมลืมเหรียญนี้ไปนะฮะ เนี่ย ก็วันนี้เอามาให้ดูผมไม่รู้ว่าเหรียญอะไรเป็นพระบ้านแล้วกัน247กว่าแน่นอนเป็นเนี่ยฮะ
พี่ครับ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ
ลองดูกันนะครับ เนี่ยเป็นปี247กว่านะครับ นะฮะปี247กว่าแน่นอนแต่ผมเนี่ยฮะยังเห็นแววตาอยู่เลย เนื้อมะขามเปียกเลยนะครับ มา EP ที่แล้วลืมนะฮะเอามาวางแต่ลืมบอก นี่ใครรู้ที่กินตับไปเลยนะครับผม นี่ก็ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าว่ากันใหม่เนาะ นี่ก็เดี๋ยวขอตัวทำธุระภารกิจ หน่อยนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ 0835936287 นะครับผม สวัสดีครับ